สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เป็นทาสน้องแมวทุกๆท่านนะคะ อี พี นี้ก็มาฝากความน่ารักนะคะของน้องๆนะคะ น้องๆของเรานะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีน้องอลิสนะคะ กับน้องเอ็ดเวิร์ดนะคะ มาคอยเฝ้าประตูนะคะ น้องๆตอนเช้าๆก็มี เอ่อที่อยู่ที่นั่งนะคะก็อยู่คนละที่คนละทางกัน แต่ก็อยู่ในบ้านนะคะ น้องๆตอนเช้าๆก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ หลังจากที่รับประทานอาหารแล้วนะคะ คุณพ่อเขาก็เข้ามาทำความสะอาดนะคะ ทำห้องให้น้องแมวให้น้องแมวน่าอยู่นะคะ ห้องจะได้ เอ่อถูกสุขลักษณะนะคะ แล้วก็มีอนามัยที่ดีนะคะ ห้องน้องแมวก็จะได้สะอาดสะอ้านนะคะอยู่ในห้องทั้งวันนะคะ ตอนเช้าๆหลังจากมาทำความสะอาดให้น้องแมวแล้วก็ เอ่อจะเปิดแอร์ไว้ให้น้องแมวนะคะ แล้วก็เอาอาหารไว้ให้น้องแมวได้รับประทานนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำที่เอ่อเสียบปลั๊กนะคะ เอ่อไว้ให้น้องแมวได้รับประทานนะคะ เป็นน้ำเอ่อที่เราซื้อมานะคะ เป็นแพ็คๆนะคะ ซื้อมาแล้วก็เอ่อคอยที่จะให้น้องแมวนะคะ แล้วก็อาหารก็ไว้ให้เขานะคะ เผื่อว่าเวลากลางวันที่เราไม่อยู่นะคะ น้องแมวสามตัวจะได้รับประทานอาหารค่ะ แต่ปรากฏว่าพอกลับมานะคะ น้องแมวสามตัวเนี่ยรับประทานอาหารไปนิดเดียวเอง ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอาหารหรือว่าความเบื่อหรือว่าความที่อยากจะรับประทานอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากจะออกไปเล่นข้างนอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็น้องก็รับประทานไปนิดเดียวนะคะ พอดิฉันกลับมาบ้านนะคะ ดิฉันก็เข้ามาดูน้องค่ะ น้องของเรานะคะ เข้ามาดูน้องมาเล่นกับน้องนะคะ คอยเป็นเพื่อนเล่นเขาบ้างนะคะ เอ่อ คนที่เป็นทาสแมวทุกๆท่านนะคะ เอ่อ เรานะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราเลี้ยงน้องแมวแล้ว เราก็ต้องให้ความรักความเอาใจใส่นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมสำหรับที่จะให้เขาเล่นด้วยนะคะ ถึงแม้เราจะไม่มี เอ่อ ของเล่นมาให้น้อง ไม่มีอาหารมาให้น้อง แต่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เอาตัวของเรามาเล่นกับน้องนะคะ มาคอย เอ่อ แสดงความรัก ความเอาใจใส่ แล้วก็คอยเล่นกับน้องนะคะ คอยที่จะเอาอกเอาใจเขานะคะ คุยกับเขานะคะ จ้องตาคุยกัน แล้วก็คอยเล่นกับน้องนะคะ น้องเล่นอะไร อยากจะเล่นอะไรหรือชอบอะไรนะคะ แล้วก็จะคอยเป็นเพื่อนเขานะคะ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักต่อน้องแมวแล้วล่ะค่ะ น้องแมวของเราก็จะพลอยดีใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ คอยที่ว่า ทาสแมวอย่างเราๆเนี่ยให้ความรักความเอาใจใส่เขานะคะ เขาก็จะมีความสุขนะคะ เอ่อ อย่างน้อยๆนะคะ เขาก็จะมีความสุขขึ้นมากๆเลยค่ะ นี่น้องเอสเม่ของเรา น้องอลิสของเรานะคะ แต่ละวันแต่ละวันนะคะ ก็ชอบนะคะ น้องเอสเม่อะรอตลอดเลยค่ะ รอจะออกข้างนอกนะคะ น้องเป็นไงบ้างคะวันนี้ อยู่บ้านทั้งวัน เป็นไงบ้างคะลูก ให้แม่เอาอกเอาใจอีกแล้ว พอแม่เงียบ ไม่ไปเกาหัวลูบคาง ก็เรียกร้องเรียกร้องเรียกนะคะ น้องอลิสนะคะ เวลาดิฉันเอาใจเขาโดยการลูบหัวลูบคาง เกาหัวอย่างเงี้ยค่ะ เกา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 อยู่สักพักหนึ่งพอดิฉันหยุดเกานะคะ เงยหน้าขึ้นมา ร้องเมียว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  จะให้เกาอีก ดิฉันว่าน้องนี่รู้เรื่องไปใหญ่แล้วนะคะ น้องอลิสน่ะรู้เรื่องจริงๆเลยนะคะ เวลาดิฉันไม่ทำอะไรให้เขาเนี่ย เขาร้องเรียกแล้วค่ะ ให้ทำให้นะคะ บอกว่าหันมาเอาใจเขาหน่อย หันมาเอาใจเขาหน่อย นี่ เขาก็ เอ่อ หลังจากที่นั่งบนตักนะคะ เขาก็ ลงไปข้างล่างนะคะ ไปนั่งบนพื้นค่ะ ไปนั่งดูอะไรอยู่ไม่ทราบนะคะ น่าจะนั่งดูน้อง น้องเอ็ดเวิร์ดนะคะ เขาก็มองอยู่นะคะว่า ใคร มา นี่นี่ว่าแล้วเชียว นั่งดูน้องเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ขึ้นไปบนบ้านนะคะ ขึ้นไปบนบ้านน้องเอ็ดเวิร์ดขึ้นไปอยู่ เขาจะไล่ให้น้องเอ็ดเวิร์ดลงมา เขาก็เลยเอาขาไป เอ่อ เหมือนว่า จะตบจะตบอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ น้องเอ็ดเวิร์ดก็รีบลงมาทันทีเลยนะคะ ปรากฏว่าน้องอลิสนะคะ ขึ้นไปบนบ้านก็คือขึ้นไปเรียกพ่อเขานั่นเองนะคะ เขาเห็นพ่อเขากลับมาแล้วนะคะ พ่อเขากลับมาแล้ว เขาก็เลยไปร้องเรียกนะคะ ร้องเรียกในที่นี้ก็คือร้องเรียกให้พ่อเข้ามาในห้องแล้วก็ให้นำอาหารมาให้เขารับประทานนะคะ น้องก็จะรออยู่แบบเนี้ยตลอดเลย เพราะว่าพ่อเขานะคะ เป็นคนเลี้ยงน้องๆทั้งสามตัวเลยค่ะ น้องๆทั้งสามตัวก็จะติดคุณพ่อของเขานะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดก็จะติดคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อจะคอยมาเล่นกับน้องเอ็ดเวิร์ด ตลอดเลยค่ะ เล่นชกมวยนะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดก็คือน้องตัวนี้นั่นเองนะคะ น้องอลิสก็เหมือนกันนะคะ พอคุณพ่อมานะคะ น้องก็ส่งเสียงเรียก เมียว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  เรียกตลอดเลย เดินไปตรงโน้นเดินไปตรงนี้ส่งเสียงเรียกนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้ตลอด ส่วนน้องเอ่อเอสเม่เนี่ยก็จะคอยส่งเสียงเรียก ก็คือเขารอจะออกข้างนอกอย่างเดียวเลย นี่น้องเอสเม่ของเรานะคะ จะออกข้างนอกอย่างเดียว แต่ละวันก็จะออกข้างนอก คอยว่าเมื่อไหร่คุณพ่อจะปล่อยให้ไปออกข้างนอกเนาะ นี่ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะคะ
เมื่อไหร่คุณพ่อจะเข้ามาล่ะ หนูรออยู่นานแล้วนะ คุณพ่อเข้ามาเร็วๆสิคุณพ่อ คุณพ่อครับคุณพ่อครับ เข้ามาเร็วๆสิครับ พี่เอ็ดเม่ออกแล้วออกแล้วผมจะขึ้นไปนั่งบนโอ่งพี่เอ็ดเม่ออกแล้ว นี่พี่เอ็ดเม่ ไม่ได้ยินเดี๋ยวผมสะกิดแล้วอ๋อ ผมขึ้นมาบนโอ่งดีกว่าพี่เอ็ดเม่ลงไปเลย พี่ต้องเสียสละให้น้องๆตลอดเลยนะ พี่ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองเลย พี่ ยอมสละแม้กระทั่งที่นั่งที่นอน ให้น้องๆได้นั่งได้นอนกันก่อน พี่อยู่ตรงไหนน้องๆก็ชอบมา จะนอนจะนั่งที่พี่นั่งที่นอนนี่แหละ นี่พี่มานอนข้างบนแล้ว พี่มานอนรออยู่ข้างบน ดูสิ พี่นอนท่า ยังกะ อะไรนะ เหมือนกับคนเลย ดูพี่นอนสิท่าของพี่น่ะ ใช้ได้หรือเปล่าเออนนนนนนคุณพ่อมาแล้วพี่ลงกันมาก่อนแล้วนะ พี่ลงมารอที่ประตูก่อนแล้วนะ หนูลงมารอก่อนโอ้ พี่เอ็ดเม่ หนูมารอที่ประตูก่อนพี่เอ็ดเม่ หนูรอก่อนพี่เอ็ดเม่เดี๋ยวหนูรอคุณพ่อ หนูร้องเรียกส่งเสียงเรียกคุณพ่ออยู่ ให้คุณพ่อเข้ามาในห้องเร็วๆ คุณพ่อคุณพ่อ รีบเข้ามาสิคะคุณพ่อคะ เร็วๆหน่อยสิคะหนูหิวแล้วค่ะ หนูหิวแล้วคุณพ่อรีบเข้ามาเลยคุณพ่อคุณพ่อเร็วๆเร็วๆคุณพ่อ อืมหิวที่สุดเลยคุณพ่อ คุณพ่อคะเร็วๆสิคะ พวกเราหิวแล้วคุณพ่อ เร็วๆสิคะคุณพ่อ อืมไม่สงสารหนูเลย วันนี้หนูอดออกข้างนอกเลยนะ คุณพ่อกับคุณแม่ไม่เอาหนูไป ข้างนอกเลยหนูรอทั้งวันแล้ว อืมคุณพ่อน่ะคุณแม่น่ะ
สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ลากันด้วย ไปด้วยความน่ารักนะคะของน้องๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ